โฉมหน้ากระชากใจสุดๆครับผมกับ Toyota Yaris New 1.2 Sport ปี 23 ครับผม ตัวนี้เป็นตัวเข้าใหม่เลยนะครับผม มาเพียงแค่ 23,000 กิโลเท่านั้น เฉลี่ยการใช้งานเนี่ยตกปีละหมื่นต้นๆเท่านั้น ราคา 459,000 บาท เดิมๆทั้งคัน สภาพเดิมโครงเดิมไม่มีประวัติการชน ออปชั่นแน่นๆครับผม จอ touch screen นะครับผม รองรับการเชื่อมบลูทูธ แอร์เย็นฉ่ำนะครับผมพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยมาเพียงแค่ 23,000 เท่านั้น ราคานี้ไม่แค่นี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ ครับผมคลิปนี้ผมรีวิวทุกซอกทุกมุม ทุกจุดให้ท่านผู้ชมรับชมกันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นบั้นท้าย ไม่ว่าจะเป็นการตรวจเช็ครถมือสองไม่ว่าจะเป็นความมั่นใจของบริษัทเรากับรถคันนี้นะครับผมความเดิมความสวยงามออปชั่นแน่นๆไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่ครอบครัวกลางนะครับผม ผมว่าท่านผู้ชมดูคลิปนี้จบตัดสินใจได้แน่นอนในการเลือกซื้อรถคันนี้ 459,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 7,000 บาทเท่านั้นนะครับผมฟรีดาวน์ได้เลขไมล์ 23,000หากพร้อมแล้ว ไปชมรถหล่อๆคันนี้กันครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับผม ผมเปรมเพชรยนต์เป็นที่ปรึกษาด้านฝ่ายขายนะครับผม วันนี้พบกับผมอีกแล้วเนาะกับการขายรถ วันนี้มากับรุ่น Toyota Yaris New 1.2 Sport เป็นปี 2023 ให้ทายไมล์ครับผม ไมล์ท่านผู้ชมต้องเซอร์ไพรส์แน่นอนกับรถมือสองนะครับผม ไมล์เพียงแค่ 23,000 กิโลเท่านั้นนะ ผ่านมา 2 ปี ไมล์ 23,000 เฉลี่ยการใช้งานเนี่ยตกปีละ 11,000 นะ 10,000 ต้นๆ 10,000 ต้นๆ เท่านั้นนะครับผม คลิปนี้ผมอาจจะลิ้นรัวไปบ้างนะครับผม ผมถ่ายคลิปเยอะนะ ผมคุยกับลูกค้าเยอะมากวันนี้ ทั้งวันเลย ผมเพิ่งมีเวลามาถ่ายคลิปตอนเวลา3 ทุ่มนะครับ เวลาประมาณ3 ทุ่มนะท่านผู้ชม ราคาเพียงแค่ 459,000 บาทนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 8,000 เท่านั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ พนักงานประจำสามารถผ่อนได้นะครับผม รถยาริสคันนี้นะครับโฉมนี้เป็นโฉมใหม่นะ ดูเหมือนฉลามไหมท่านผู้ชมท่านผู้ชมคิดว่ายังไงครับผม ผมว่าดูเหมือนฉลามเลยเนาะนะครับผม เดี๋ยวผมพาชมรอบคันดีกว่านะครับ ล้อแม็กนะครับผมเป็นของ Toyota เดิมๆจากโรงงานนะครับผม ท่านผู้ชมคิดยังไงกับโฉมนี้สีนี้นะครับผม และล้อแม็กไม่ใช่ล้อแม็กกระจอกกระจอกนะ เป็นตัว 1.2 Sport ปี 2023 นะครับผมนะแม็กสวยขนาดนี้นะบั้นท้ายเงาวามขนาดนี้ใครไม่ชอบบ้างครับผม บั้นท้ายใครๆก็ชอบเนาะรถแต่ละคันนะครับผมมีความมีเสน่ห์ต่างกันแน่นอนนะครับผมเป็นยาริสนะอ่ะยาริสตัวนี้ทำมาแข่งกับซิตี้เลยก็ว่าได้นะครับผมเป็นตัวยาริสเนาะสวยงามอร่ามแท้ครับผมเราเพิ่งติดฟิล์มเสร็จนะอาจจะยังไม่ได้เอาทิชชู่ออก บางทีท่านผู้ชมอาจจะตกใจเอ้าทำไมมีทิชชู่ยัดอยู่นะไม่ต้องห่วงนะครับรถของเราปลอดภัยทุกคันไม่มีประวัติการชนพลิกคว่ำจมน้ำคอนเซปต์เดิมของบริษัทนะผม หากเจอยินดีซื้อคืนเต็มราคาผมว่าคนที่ติดตามผมมานักต่อนักเนี่ย นะครับไม่ว่าจากช่องเก่าช่องใหม่คงได้ยินคำนี้ติดหูนะครับไม่ว่าจากเซลล์เปรมหรือเซลล์ท่านไหนของบริษัทเพชรยนต์ นะครับต้องได้ยินประโยคนี้ จนชาหูแน่นอนแต่ไม่เป็นไรเราพูดได้เพราะมันดีจริงนะครับผม บริษัทเราผ่านการตรวจเช็คจากบริษัทชิคมาแล้วหากผู้ติดตามใหม่หรือใครที่ยังไม่รู้ว่าบริษัทชิคดียังไงเป็นยังไงแล้วคืออะไร ติดตามชมคลิปนี้ครับผม คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมทุกซอกทุกมุมนะครับผมรวมถึง feeling การขับ รวมถึงข้อดีของการใช้คันนี้นะครับผมเป็นตัวประหยัดมากๆใช้เดินทางสบายครับผมเหมาะมากๆครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถที่ใช้งานได้อีกนานไปเพียงแค่ 23,000 เท่านั้นใช้งานได้อีกเป็น10 ปีนะผมนะมารถเพิ่งออกใหม่เลยนะผม ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับใกล้คริสต์มาสแล้วอยากได้รถไปกับครอบครัว ครอบครัวไม่ใหญ่มากประมาณกลางๆคันนี้ไปได้สบายนะครับผมแต่ถ้าครอบครัวใหญ่อาจจะแออัดนิดนึงเนาะผมก็แนะนำว่าเพิ่มไปอีกหนึ่งระดับนะเป็นพวก SUV ดีกว่าอาจจะกว้างกว่าแต่คันนี้ก็ได้ไม่เป็นไรตอบโจทย์เหมือนกันนะครับผม เบาะนั่งค่อนข้างสบายครับผม Yaris 1.2 Sport คันนี้นะครับผมเป็นตัวโฉมใหม่นะ ปี 2023 หากพร้อมแล้วเดี๋ยวผมพาไปชมกันขออนุญาตเริ่มจากกระจังหน้าก่อน ตามคอนเซปต์เดิมเปรมเพชรยนต์นะครับผม อ่ะไป ไฟครับผมเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับสวยงามอย่างนี้เลย ดูเหลี่ยมสันการประกอบครับผมตัวโลโก้ Toyota นะครับผม คมมากๆนะครับ เหลี่ยมสันการประกอบคมแก้มอะไรต่างๆนะครับเดิมๆจากโรงงานรถทุกคันมือสองใช่ไหมครับ รถทุกคันมือสองเนี่ยรุ่นเดียวกันตัวเดียวกันนะปีเดียวกันนะ บางทีอาจจะแตกต่างกันตรงพวกของแต่งอะไรต่างๆแต่เหมือนกันแน่ๆคือโครงนะครับผมตัวโครงเดิมจากโรงงานนะครับเพราะว่ามันไม่มีประวัติการชนพลิกคว่ำจมน้ำดังนั้นเหมือนกันทุกจุดแน่นอนตัวโครงนะ ส่วนเรื่องออปชันอะไรต่างๆต้อง random เอาว่ารถคันไหนจะมีไม่มีบ้างนะครับผม แต่คันนี้ผมมั่นใจว่าท่านผู้ชมถูกใจแน่นอนนะครับผม กระจังหน้านะครับผมการประกอบหน้าเคลียร์นะครับ ไป พามาดูครับผมตรงนี้กระจก Toyota เห็นไหมครับ กระจกแท้นะครับผมการประกอบ ยินดีให้เช็คได้ หากตรวจเจอว่ามีประวัติการชนยินดีซื้อคืนเต็มราคาครับผมนี่ครับ บริษัทชิคนะ เหลืองๆขนาดนี้ ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งกดออกไปเพื่อ search นะว่าบริษัทชิคคืออะไรนะผม ดูคลิปผม ดูรถผมดูการขายรถของผมไปเพลินๆรอฟังเฉลยกันดีกว่าครับผม นะครับ 389,000 เอ้ยไม่ใช่ 459,000 ขออภัย บางทีผมอาจจะขายรถเยอะนะวันนี้ลูกค้าเข้าบ่อยมากไปเอาเริ่มจากพาชมซุ้มล้อดีกว่าอ่ะตัวนี้ก็จะมี ไฟมาให้ด้วยนะผมสวยงามเนาะ เนี่ย ล้อไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะผมซุ้มล้อสวยงามครับผมอาจจะมีแค่คราบฝุ่นแต่ว่าก่อนออกรถไม่เป็นไรผมเช็คให้ผมดูแลให้นะผมจะล้างให้ก่อนตรงนี้ครับผมที่เห็นเป็นร่องรอยขาวๆเนี่ยไม่ใช่ร่องรอยการไขนะเป็นฝุ่น สามารถเข้ามาเช็คได้ครับผมผมรับประกันนะเป็นแค่ฝุ่นเท่านั้นอย่าตกใจนะผมเราไม่รับรถมีประวัติแน่นอนเราขายมามากกว่า25 ปีและที่ดินเราเป็นที่ดินของเราเอ้ยที่ดินนี้เป็นชื่อของเราซื้อสดนะครับผม ยางเรามีไทยพลัสดูแลให้หากเก่าเกินไปหากหมดสภาพเกินไปเราดูแลให้ครับผมว่าจะเป็นตัวเครื่องเกียร์อะไรต่างๆเรามีไทยพลัสของเราเองดูแลให้ท่านฟรีแน่นอนครับผม อ่ะ ซุ้มล้อตัวล้อเคลียร์นะครับผมต่อไปจะไปจุดไหนกันต่อตาม สเต็ปเปรมนะครับก่อนจะไปชมออปชั่น ไปดู สปอร์ตอาร์คสำคัญมากขอลืมขออนุญาตลืมเนี่ยผมกระจก เป็นกระจกแบบไฟฟ้านั่นเองนะผมสวยงามนะ สีดำสวยอย่างนี้ ออกเป็นสีเทาดำหน่อย หายากนะสีเทาดำ ก่อนจะชมออปชั่นอะไรต่างๆผมพาชมแบบแค่น้ำจิ้มออเดิร์ฟนะ นี่ครับ สวยงามเบาะเป็นเบาะผ้าไม่ต้องห่วงเราดูแลให้สะอาดแน่นอนถ้าไม่ชมซื้อมือสองไปมั่นใจได้ว่ารถของเราไม่มีเชื้อโรคมีความสะอาด 100% นะครับผม นะครับผม ลิ้นเริ่มรวนแล้ว นะใครเป็นบ้างครับท่านผู้ชมลิ้นเริ่มรวนแล้วพูดไม่รู้เรื่องนะใครลิ้นไม่รวนใครลิ้นรวนแล้วพูดรู้เรื่องบ้าง บอกทริคหน่อยได้ไหม ลิ้นรวนถ้าผมพูดทั้งวันเลยนะ นี่ครับ สปอร์ตอาร์คเรียงสวยอย่างนี้เลยเป็นแนวตะเข็บสวยอย่างนี้เลยครับผมเป็นระเบียบเรียบร้อย นั่นเอง วึบชึบรถทุกคันวิธีการเช็คมือสองต้องเช็คจากสปอร์ตอาร์คนะครับ หากใครติดตามผมหรือใครยังไม่มีความรู้เรื่องการเช็คสปอร์ตอาร์คติดตาม TikTok ผมได้ครับผมเปรมวีออสหรืออาจจะเป็นช่องเปรมเพชรยนต์นะครับเพื่อที่จะรับข่าวสารการขายรถ มือสองดีๆถูกๆสภาพดีนะครับผม มั่นใจว่าท่านผู้ชมถูกใจแน่นอน ครับเสา A ตรงนี้เขาเรียกว่าเสา A นะครับผมเสา A เป็นจุดเชื่อมระหว่างประตูกับตัวรถนะ นี่ครับ ไม่มีร่องรอยการไข สวยงามนะครับผมเดิมๆจากโรงงานโครงเดิมเลยสามารถเข้ามาเช็คได้ผมยินดีให้เช็คครับผมโครงเดิมนะผม อ่ะขอเสริมนิดนึงเนาะตรงนี้ครับผม เรามีเล่มรถนะครับ เรามีเล่มรถสามารถเข้ามาเช็คได้นะครับผม ไม่ต้องห่วง รถทุกคันของเรานะผมปลอดภัยอ่ะตรงนี้เราจะเห็นภาพไหม อันนี้คือเสา A นะเห็นไหม ตรงนี้คือเสา A นะถัดมาอีกนี้ก็ต้องเป็นเสา B เขาเรียกว่าเสา B นะผมเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆ นะเป็นศัพท์ความรู้เล็กๆน้อยๆนะผม อ่ะไม่มีร่องรอยการขายเดิมๆจากโรงงานแท้ 100% ตรงนี้แผ่นเพจครับผมอยู่ฝั่งด้านซ้ายของคนขับนะเผื่อใครไม่รู้นะครับเผื่อจะขายแล้วต่อใครหากอยากเช็คตัวรถเช็คที่แผ่นเพจได้เลยครับผมอยู่ฝั่งซ้ายของคนขับนะครับผม อยู่ฝั่ง เบาะซ้ายอ่ะเอา อ่ะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะตัวนี้เติมเป็นไงกันบ้างครับ 459,000 ขอเริ่มต้นเพียงแค่ 7,000 เท่านั้นนะครับผม อ่ะตรงนี้กระจก Toyota พอเห็นไหม ครับ Toyota แท้ 100% นะผมบอกก่อนว่ารถทุกคันของเรานะผมนี่ครับ ให้ดูคร่าวๆนะรถทุกคันเรามี3สาขานะครับผมเสรีไทย2สาขา68กับ95แล้วก็ตรงนี้สุวินทวงศ์46รถทุกคันของเรามากกว่า500คันขายมาเป็นพันๆคันแล้วนะบอกก่อนว่า รถทุกคันของเรามีไฟแนนซ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะผม จึงต้องมีการตรวจเช็คโดยบริษัทชิคเราจะทำการเฉลยแล้วนะครับว่าบริษัทชิคคืออะไร บริษัทชิคครับผมเป็นบริษัท ตรวจสอบรถ274จุดมาตรฐานเยอรมันบริษัทระดับโลกนะครับผม บริษัทเรา ต้องตรวจเพราะมีไฟแนนซ์เข้ามาเกี่ยวข้องเพื่ออะไรผมตรวจเพื่ออะไรเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณลูกค้าครับ ว่าคุณลูกค้าซื้อรถจากเราไปแล้วผ่านการตรวจสอบอย่างปลอดภัยโดยมาตรฐานระดับโลกนะครับบริษัทเยอรมัน ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยของรถยนต์อยู่แล้วเนาะครับผมแล้วก็เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับธนาคารนะผมว่าเขาปล่อยรถไปแล้วเนี่ยเขาจะได้รถเกรด A จากเรานะครับรถเกรด A ที่คุณลูกค้าซื้อไปอยู่ในระบบนะแน่นอนนะครับ ดังนั้นคุณผู้ชมนะครับผมมั่นใจได้เลยว่าซื้อรถกับเรา มั่นใจได้ว่าปลอดภัย เม็ดอาร์ตนะครับเนี่ยครับ เลี้ยงเป็นตาแถบสวยพอเห็นไหมครับผม สวยงามอย่างนี้เลยอ่ะเสริมนิดหน่อยตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้พอจะเห็นไหมที่มันเป็นด่างๆไม่ต้องตกใจ นี่คุณผู้ชมควรดีใจด้วยซ้ำนะครับผมตรงนี้คืออะไรคือครีบ robot จากโรงงานนะครับผมเวลาเขาจะเอาจากโรงงานเนาะเขาจะเอา สีเอาไปทำสีต้องมีตัวครีบจาก robot นะครีบตรงนี้แล้วก็เอาไปจุ่มสี ตรงนี้ก็จะไม่ได้โดนเคลือบสีไปด้วยดังนั้นท่านผู้ชมดีใจได้เลยครับว่ารถมือสองคันนี้เดิมมาจากโรงงานแน่นอน 100% นะครับผม ตรงนี้เคลียร์นะครับผม ขออนุญาตเก็บ spot arm นิดนึงเนาะ อ๋อผมเชื่อว่าเซลล์หลายๆท่านอยากจะขายคันนี้แน่นอนเพราะไมล์เพียงแค่ 23,000 กิโลเท่านั้นนะครับและเป็นรถสภาพดี เน้นย้ำอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนื่องจากตอนกลางคืนเนาะให้มองคร่าวๆไปก่อนนะครับผม ว่ามันว่าระดับที่ครอบครัวกลางๆไปถึงเล็กๆนั่งได้สบายแน่นอนครับผม รถคันนี้ยาริสนะครับ ฮิตมากผมขับรถไปไหนก็เจอยาริสแต่โฉมนี้เป็นโฉมใหม่ 1.2 Sport ปี 2023 นะครับผม ใครสนใจติดต่อผม 0959021297 เซลเปรมนะครับผมหรือจะเอาเบอร์นี้ add ไลน์ก็ได้เช่นกัน Line ID PREMJIRIT นะครับผมเซลเปรมยินดีดูแลท่าน พามาชมกระจกหลังกันบ้าง Toyota ไฟสวยงามครับผมไม่มีรอยขูดนะครับผมอาจจะเก่าตามสภาพการใช้งาน เนาะเราไม่ย้อมแมวเราไม่กลับสี เก่าตามสภาพเรายอมรับแต่คุณภาพดีแน่นอนเรารับประกันเกรด A เราคัดมาแล้วนะครับผม ไปเทียบดูได้กับเต็นท์รถอื่นๆนะ เต็นท์รถเรา ขึ้นชื่อเรื่องรถมือสองอยู่แล้วนะครับผม ครับ อ้าวจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยของ Yaris นะครับผมเป็นรถขนาดเล็กก็จริงแต่เล็กแล้วไงใจใหญ่แล้วกันนะครับ นี่ครับกว้างมากนะกว้างมากเลย ประมาณสักแขนคนสูง180เลยนะครับความกว้าง ส่วนความสูงในการเก็บของก็ระดับหนึ่งถือว่ากว้างพอสมควร แล้วตรงที่เก็บของตรงนี้มีไฟมาให้พอจะเห็นความกว้างไหมครับผมพอจะเห็นความสูงไหมครับ เป็นไงครับผมครอบครัวขนาดเล็กครอบครัวขนาดกลางหรือคนที่ดูอยู่นะครับผม มั่นใจได้เลย ชื่นชมได้เลยนะครับกับรถที่ท่านสนใจในตอนนี้นะครับผม รถที่ท่านกำลังสนใจกำลังจะติดต่อผมนะครับ ดีแท้จริง 100% แน่นอนนะครับนี่คือบั้นท้ายของ Toyota Yaris 1.2 Sport ปี 2023 นะครับผม อ่ะจะบอกทริคหนึ่งเนาะ ในการเช็ครถมือสองทริคนี้สำคัญมากฮะ ท่านใช้ทริคนี้แล้วตรวจไม่เจอตามที่ผมบอกผมไม่แนะนำให้ซื้อรถมือสองเลย นั่นก็คือตรงนี้ครับพอจะเห็นไหมครับไอ้สีขาวๆขาวๆนี้ท่านผู้ชมไม่ควรตกใจควรดีใจด้วยซ้ำนะครับประโยคเด็ดอีกแล้วไม่ควรตกใจแต่ควรดีใจมันคืออะไรครับ มันคือ ซีลทางมะพร้าวสีขาวลายเปลือกไข่นะครับผม มันมีเพราะว่ามันเดิมจากโรงงานหากไม่มีเพราะมันไม่เดิมจากโรงงานมันมีการเกล็บสีมันมีการย้อมแมว คันนี้มีครับผมถ้าเดิมๆจากโรงงานมันจะมีซีลทางมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่อย่างนี้แน่นอนนะครับ รถของเราข้างหลังเคลียร์เดิมๆจากโรงงานพร้อมให้ความรู้ วิธีการเช็ครถมือสอง อะไรครับ อันนี้เป็นตัวธรรมดา 459,000 เท่านั้นไม่ใช่ระบบ ไฮบริดนะครับก็ต้องใช้ระบบแมนนวลเก็บ นะครับเป็น5ประตูเนาะเขาเรียกว่าอะไรนะรถแฮชแบ็กนะครับแฮชแบ็ก นั่นเอง พามาชมซุ้มล้อด้านหลังดีกว่าเนาะ ไหนๆก็บอกแล้วซุกซอกทุกมุมนะครับ ไปลงทุน ซุ้มล้อด้านหลังเห็นไหมครับ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มใดๆทั้งสิ้นนะ เดิมๆทุกจุดนะครับผมเดิมๆทุกจุดเลย ครับ หากท่านสนใจรถคันนี้ไม่มั่นใจในคลิปวิดีโอที่ผมรีวิวหรือผมรีวิวพลาด ตกจุดไปตรงไหน ท่านผู้ชม add เบอร์นี้มาได้ นะครับ 0959021297 วิดีโอไลน์มาได้ ผมยินดีนะครับนั่งรถจากบ้านมาที่บริษัทไม่ว่าจะเป็นวันหยุดตอนนอนใดๆก็ตามนะครับผมจะรับสายท่านเพื่อมาวิดีโอคอลและเปิดไฟโกดังนี้โกดังรถโชว์รูมรถเราให้ท่านผู้ชมดูเพื่อเพิ่มความมั่นใจ เพื่อเพิ่มความตัดสินใจนะครับในการซื้อรถของท่านได้แน่นอน แล้ววันนี้สนุกจังเว้ย นะครับ นี่ไม่ต้องตกใจนะมันอาจจะร่วงมาจากตรงนี้เพราะว่าเราเพิ่งติดฟิล์มให้ทานเสร็จเราติดฟิล์มให้ฟรีติดฟิล์มให้ใหม่เลยครับถ้าไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อฟิล์มติดฟิล์มเพิ่มนะครับเราเปลี่ยนฟิล์มให้ท่านแล้ว ไม่ต้องเสียตังค์เปลี่ยนตังค์หลายบาทขอแค่มาซื้อรถกับเรานะครับ เป็นไงครับ ครับ เรียบเป็นตะเข็บสวยและท่านไม่ต้องกังวลนะครับว่ามาที่เต็นท์รถเนี่ยจะร้อนหรือเปล่านะครับเรามีห้องรับรองเป็นห้องแอร์นะครับผมหากท่านพาลูกมาด้วยพาญาติมาด้วยเรามีห้องรับรองมีห้องรับเด็กนะครับ มีห้องรับเด็ก ลูกของท่าน เล่นในนั้นรอเราได้แอร์เย็นเรามีพี่เลี้ยงดูแลนั่นเองนะครับผม ท่านสามารถมาชมรถได้อย่างสบายใจเพราะเรามี staff ดูแลลูกๆของท่านแน่นอนครับผม staff ที่นี่ใจดีทุกคนน่ารักทุกคนสวยหล่อทุกคนผมรับประกันนะครับผม ไปเราไปชมตัวรถกันดีกว่าเนาะ ครับตรงนี้นะครับผมกระจกเดิม Toyota ไปกระจกข้างสวยงาม นี่ก็จะเป็น บรรยากาศภาพของ คอนโซลคนขับนะครับผมที่นั่งคนขับ ปุ่มอะไรต่างๆตรงเนี้ยใช้งานได้ตามปกตินะครับ รถไมล์น้อยปี 2023 มาแค่ 23,000 มาจริงแต่ไม่กอไมล์นะครับผมไม่ได้ย้อมแมวใดๆทั้งสิ้นราคาสมเหตุสมผล 459,000 ผ่อนเริ่มต้น 7,000 บาทนะครับ งดงามเนาะ ปั๊บ ปุ่มสตาร์ทครับผมเป็นแบบ manual เป็นแบบไขนั่นเองอาจจะยังไม่ใช่ระบบ กดสตาร์ทนะครับ ครับนี่ครับผมยาริสเราก็มีหลาย generation หลายรุ่นเหมือนกันนะมีทั้งยาริสธรรมดายาริส AT Yaris 1.2 Sport คันนี้หรือว่ายาริสคอร์สนะครับผม ชอบยาริสทุกคัน ผมจึงมาถ่ายให้ท่านผู้ชมชมนั่นเองนะครับผม อ่ะจอครับผมเป็นแบบ touch screen นะครับผม ใช้งานได้ตามปกติอ่ะผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องสักครู่นะผม มาดูเลขไมล์กันนะครับ อ่ะเราไม่กอไมล์แน่นอนหากตรวจพบการกอไมล์ พูดจนเบื่อเบื่อ นะครับผมพูดขนาดนี้ ท่านผู้ชมไม่เชื่อได้ไงผมขายรถมาเยอะแล้วนะฮะ อยู่ที่นี่มานานไม่เห็นมีใครร้องเรียนเรื่องการย้อมแมวกอไมล์แต่ทั้งสิ้นเลยนะครับ 23,000 ไม่เป็นไรผม รับประกันผมอยากพูดให้ท่านผู้ชมมั่นใจจริงๆ หรือเพราะผมพูดเยอะจนท่านผู้ชมไม่มั่นใจอันนี้ก็ไม่รู้ <laughs> ครับตัวนี้ใช้งานได้ตามปกติแล้วครับผมครับ ตรงนี้ก็เป็น กระจกมองหลังเนาะมีนี่ครับตัดแสง ปกติเลยนะครับผมอาจจะไม่ใช่ระบบไฟฟ้าเนาะเนื่องจากเป็นตัวธรรมดามีเป็นจอทัชสกรีน ปั๊บใช้งานอะไรได้ตามปกติรองรับระบบบลูทูธนะครับบลูทูธ สบายใจได้ไม่ใช่สบายใจได้เรียกว่าได้ความสบายไปเลยเนาะพอเป็นระบบ ทัชสกรีนเป็นจอทัชสกรีนระบบสัมผัส รองรับระบบบลูทูธนะครับฟังเพลงอะไรได้ เนี่ยครับ เสียงไพเราะนะ นี่อาจจะเป็นวิทยุเนาะ <laughs> นี่อาจจะเก่าหน่อยนะ ถ้าท่านผู้ชมอยากฟังเพลงอะไรก็ลองเข้ามาดูรถที่นี่ได้นะครับผม ร้านเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์46 นะครับ เขตหนองจอกแขวงลำผักชีเข้ามาชมได้ เข้ามาแล้วติดต่อหาเซลเปรมยินดีมาหาท่าน นะครับ ครับสวยงาม เกียร์อะไรใช้ได้ตามปกติอาจจะเกียร์ตรงนี้เป็นขั้นบันไดเนาะตรงนี้มีที่เก็บแก้วน้ำนะครับกว้างพอสมควรใหญ่พอสมควรไม่ได้แคบไม่ได้ใหญ่จนเกินไปเนาะ เนี่ยเป็นเกียร์เป็น เบรกมือ นะครับ ตรงนี้อาจเป็น เล่มรถนะ ขออนุญาตเก็บสักครู่เนาะ รถของเรา นะครับ เป็นชื่อของบริษัทเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวว่าแบบเราไปขโมยรถใดๆมาทั้งสิ้นนะครับรถบริษัทเราแน่นอนชื่อบริษัทเรา100%เราซื้อสด ตรงนี้ที่เก็บของอาจจะเล็กนิดนึงแต่ว่า มีก็ดีกว่าไม่มีนะครับ เห็นไหมครับ ปั๊บ กว้าง นะครับ กว้างแบบนี้เลย กว้างประมาณมือหนึ่งมือผมเลยนะ ผมสูงประมาณ180เนาะ ถอยมานิดหน่อยนะครับ ถอยมานิดหน่อยก็ยังนั่งขับได้ ส่วนคนนั่งข้างหลังก็อาจจะแคบนิดหน่อยเนาะ เนื่องจากเป็นรถ คันเล็กเนาะ รองรับครอบครัวเล็กถึงครอบครัวระดับกลาง ส่วนครอบครัวใหญ่ ขึ้นมาหน่อย ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย ผมก็แนะนำเป็น SUV up size ขึ้นมานิดนึงเนาะ ผมพูดตามความจริง ผมขายรถตามความจริง พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับผม ตัวธรรมดาเลย เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ แต่ไม่ต้องห่วง รถมือสองก็จริงนะครับ เราดูแลให้ เราทำความสะอาดให้100%ช่างรถยนต์ ช่างทำความสะอาดเราคุณภาพ 100%บริษัทเราได้รางวัลที่ 1ด้านการขายรถมือสองนะครับ เป็นที่ 1 ของประเทศนะครับผม การทำความสะอาดเราก็ย่อม สะอาดเป็นอันดับหนึ่งแน่นอนอยู่แล้วเนาะเรื่องความสะอาดสำคัญมากนะครับผม ขอช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับผม ผมขอให้ท่านผู้ชมดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองเป็นอย่างดี เพื่อที่จะ ไปเที่ยวกับครอบครัวอย่างมีความสุขนะครับอ่ะไปเปิดฝากระโปรงรถกันดีกว่า เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ ว่ามันเดิมขนาดไหน เครื่องนิ่งขนาดไหนนะครับผม เราขายตามความจริงไม่กลับสีย้อมแมว แน่นอน100%นะครับ อ่ะ ปีรถ สีงดงาม สีสวยมาก สีเทาดำ สีนี้ สีสวย สีหายากไหม ก็น่าจะยากอยู่พอสมควรเลยเนาะ นะครับรถคันนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ กระจังหน้าดูเหมือนฉลาม สะกิด ยักคิ้วให้ท่านผู้ชมแน่นอนท่านผู้ชมว่าไหม อาจจะดูแปลกตาไปหน่อยเนาะแต่ผมว่าดีไซน์ค่อนข้างโอเคเลยนะ Toyota Yaris New 1.2 Sport 459 นะครับ 459,000 เท่านั้น ไมล์ 23,000 ปี 23 นะครับผมอ่ะผมขออนุญาตตัดคลิปนะครับ ตัดคลิปมาอีกทีนึงผมจะเปิดฝากระโปรงรถให้เนาะเนื่องจากผมใช้ iPad ถ่ายนะครับ ใช้ iPad ถ่ายแบตโทรศัพท์หมดแล้วนะครับ แต่โทรศัพท์หมดแล้วตัดคลิปมาจะเปิดฝากระโปรงตัวเครื่องให้ท่านผู้ชมชมกันไป มาครับมาชมตัวเครื่องของ Yaris New 1.2 Sport นะเป็นตัว New 1.2 Sport อ่ะขออภัยนะครับก่อนหน้านั้นผมอาจจะพูด Yaris 1.2 Sport ไปขออภัยนะผมเป็นตัว New 1.2 Sport นั่นเองนะครับผม 459,000 ปี 23 นะครับ เลขไมล์23,000 กิโลเท่านั้นไม่กอไมล์แน่นอน ขอเริ่มต้นเพียงแค่ 7,000 บาทนะครับ ไปชมกัน ขอเริ่มจากตัวฝากระโปรงก่อนเลยนะท่านผู้ชม นี่นะครับ เดิมๆโครงเดิมจากโรงงานพอเห็นนะครับไม่มีร่องรอยการไขนะครับ ครับนี่ครับ ฝากระโปรงรอยรูอะไรต่างๆนะครับแผ่นเพออะไรที่มาจากโรงงานคงอยู่เหมือนเดิม นะครับ ครับนี่ครับตรงนี้เห็นไหมครับ เดิมๆไม่มีร่องรอยการไขใดทั้งสิ้นนะครับผม ครับตัวเครื่องเป็นยังไงบ้างครับผมพา ชมภาพรวมของตัวเครื่องเนาะ ท่านผู้ชมอาจจะ กอวิดีโอก็ได้เพื่อให้ไวขึ้นหรือจะ stop ก็ได้นะครับคืออาจจะไม่อยากฟังเสียงผมเนาะ นะครับ ท่านผู้ชมอาจจะไม่อยากฟังเสียงผมก็ได้เนื่องจากลิ้นวัวลิ้นรัวนะครับผมลิ้นพันกันหมดแล้ว วันนี้ตั้งแต่เช้าครับ9 โมง ผมเข้าที่ทำงาน8 โมงนะครับจนถึง3 ทุ่ม13 ชั่วโมง พูดอย่างเดียวเลยนะครับผม แล้วก็ตัดคลิปเดี๋ยวต้องกลับบ้านไปตัดคลิปให้ท่านผู้ชมชมกัน แบตเป็น T68 นะครับผม ใช้งานได้อีกนานนะครับ ผมพามาเช็ค อีกวิธีหนึ่งเช็ครถมือสองนะครับให้มั่นใจนะ นั่นก็คือตัวคานนะครับผมเห็นตัวคานนี่ไหมครับ นะ ตัวคานมันมี นะฮะตัวนี้นะครับจุดเชื่อมต่อตัวคานกระจังหน้ากับตัวรถเนาะถ้ามันมีร่องรอยการไขเนี่ยท่านผู้ชมแบบ ตัดสินใจไปเลย 80% 90% 100% ก็ได้ว่ากระจังหน้าท่านผู้ชมโดนถอดออกไปเปลี่ยน ไม่ว่าจะเนื่องจากสาเหตุใดๆก็ตามให้วินิจฉัยไปเลยว่าโดนชนนะครับ หรืออาจจะมีการชนใดๆทั้งสิ้น จึงต้องเปลี่ยน นะครับดูทั้งสองฝั่งเลยก็ได้นะครับผม เนี่ยครับ ตัวคานนะครับ ตัวกลางตัวคานที่เชื่อมระหว่างกระจังหน้ากับตัวเครื่องไม่มีร่องรอยการไขนะครับผม ไม่มีการเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับ กับ Toyota Yaris New 1.2 Sport ดูสปอร์ตไหมครับสีก็ดูสปอร์ต กระจังหน้า ร่องรอยการประกอบสปอร์ตสุดๆภายในก็เบาะสีดำคุมโทนมากๆครับผม เหมาะมากๆครับผมกับผู้ชายครูๆ ได้ผู้หญิงสวยๆสาวน่ารักใดๆก็ตามเป็นนั่งเบาะซ้าย ไม่มีอายมีแต่มั่นใจในการขับขี่มีแต่มั่นใจกับผู้ชายคนนั้นที่ขับรถนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายใครขับก็ดูโอเคนะครับผม หากสนใจจริงๆ 0959021297 เซลเปม add ไลน์ ID PREMJIRAT นะครับผม ยินดีตอบท่าน 24 ชั่วโมงหรือจะใช้เบอร์นี้ add ไลน์ก็ได้ เซลล์เปรมยินดีตอบ 100% นะครับยินดีตอบ 24 ชั่วโมง ไม่ว่าผมจะหลับอยู่ท่านโทรมาผมเปิดเสียงโทรศัพท์ ผมยินดีนั่งรถจากที่บ้านขับรถจากที่บ้านมาที่บริษัทเพื่อคอกล้องหาท่านผู้ชม และรับชมจุดต่างๆ ที่ผมรีวิวตกค้างไปในคลิปนี้ ให้ท่านผู้ชมรับชมแน่นอนนะครับผม ยินดีครับ ฝากไว้ด้วยครับ ราคา 459,000 ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,000 บาทเท่านั้นนะครับผม สามารถฟรีดาวน์ได้ เลขไมล์เพียงแค่ 23,000 กิโลเท่านั้น รถปี 23 เฉลี่ยการใช้งานตกปีละหมื่นต้นๆเท่านั้น หมื่นน้อยๆเลยด้วยซ้ำนะครับผม ฝากไว้ด้วยครับผม หากใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม เซลเปรมนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดี บ๊ายบาย